ส่วนอัตราที่ขอกันออกมาครับ ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมาก สี่จุดหกแปด บาท ซึ่งล่าสุดทางนายกเศรษฐาเอง ก็เพิ่งจะมีท่าทีที่ขึงขัง ต้องการที่จะลดค่าไฟให้ได้มากกว่านี้ แต่ก็ต้องเป็นคำถามกลับไปทางนายกเศรษฐานะครับว่าจะทำอย่างไร เพราะทางรัฐมนตรีพลังงานก็เพิ่งมีการออกบอกว่า จะมีการใช้วิธีการใหม่แบบผสมผสาน ไม่มีการแบกหนี้แล้ว แต่สิ่งที่พวกเราต้องการครับ คือรายละเอียดของมาตรการ ศึกษาผลกระทบที่จะได้รับว่าใครเสียผลประโยชน์ ใครได้รับผลประโยชน์ เพราะว่าถ้าหากมีการใช้มาตรการแบบนี้ต่อไปนะครับ การยืดหนี้แบบเดิม หนี้ก็สุดท้ายที่ประชาชนสุดท้ายจะต้องเป็นคนจ่ายเนี่ย มันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก มีการศึกษาอีกแล้วครับว่าถ้าหากมีการอยากจะยังคงรักษาอัตราค่าไฟอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า บาทเนี่ยสำหรับต้นปีหน้าเนี่ย ก้อนหนี้ที่แบกรับไว้อยู่จะขยายจาก เก้าหมื่น กว่าล้านไปเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท สุดท้ายแล้วนะครับ เราอาจจะต้องเห็นประชาชนจ่ายค่าไฟอยู่ที่หน่วยละ หก บาทก็เป็นได้ ทีนี้ครับ คนสงสัยครับว่าพรรคก้าวไกลจะทำอย่างไร